เจ็ดนาฬิกาวันนี้นะคะ เจ้าที่รับแจ้งข่าวว่าเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นภายในซอยสี่ถนนสุทธิหันษาย่านชุมชนเขตแปดในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ โดยบ้านเกิดเหตุค่ะพบว่าเป็นบ้านเลขที่หกสิบนะคะเป็นบ้านไม้สองชั้นไฟได้ลุกไหม้จากศาลแปะกงซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ประจำบ้านตั้งอยู่บริเวณชั้นล่างควันขโมงอบอวนทั่วทั้งบ้านค่ะและก็ตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านนะคะเจ้าของออกไปซื้อของด้านนอกขณะที่เพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงก็ต้องทุบกุญแจเข้าไปดับไฟที่ติดอยู่ที่ศาลแปะกงพร้อมกับช่วยสุนัขชิวาว่าสามตัวที่ติดอยู่ในบ้านออกมาได้อย่างปลอดภัยก่อนที่รถดับเพลิงจะไปถึงนะคะและก็เข้าเคลียร์พื้นที่เบื้องต้นพบว่าสาเหตุน่าจะมาจากไฟฟ้าที่ศาลแปะกงช็อตเนื่องจากเสียบไว้ตลอดเวลาในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาดังกล่าวแต่ว่าโชคดีที่เพื่อนบ้านช่วยกันดับเอาไว้ได้ทันก่อนที่จะลุกลามติดตัวบ้านรวมทั้งยังช่วยสุนัขชิวาว่าสามตัวออกมาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งเจ้าที่ระบุนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะก็หวั่นกลัวนะคะว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนจะมีการจุดธูปเทียนเพื่อไหว้พระนะคะแล้วก็ไม่ได้ถอดทิ้งฉะนั้นก็ฝากเตือนเอาไว้นะคะว่าอย่าเผลอเรอเด็ดขาดนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายแบบนี้ขึ้นได้ค่ะ